โย่ hello สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เข้ามาอยู่กับเกม minecraft เอาชีวิตรอด ซีรีส์กลางคืนตลอดไป อี พี ที่ สิบหก แล้วนะวู้ฮู้ซึ่ง อี พี นี้ผมกะว่าจะมาทำฟาร์มหมูนะ ผมเห็นหมูอยู่สองตัวอยู่แถวๆนี้ อ่า หมูตัว หมูตัวแรกอยู่นู่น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 เห็นแล้ว นี่นี่ ซึ่ง เอาจริงๆนะวันนี้ผมกะ ผมอยาก ผมก็อยากจะทำอันฟาร์มคนฟาร์มแกะให้ ฟาร์มแกะซีซีอ่ะ ให้มัน เสียนะทุกคน แต่มันเป็นไปไม่ได้ แกะมันไม่เกิดแถวๆเนี้ย เออ เมื่อกี้หมูยังเกิดอยู่นี่ อยู่ไหนอ่ะ เอาหมูหาย อีกตัวหนึ่งอ่ะทุกคน เอา อะไรกันครับเนี่ย เอา หมูหายทุกคน เอา เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว พออย่างงี้ก็ดันหายจริงๆ เก่งจริงๆ ต้องขังมันไว้นะทุกคน ผมบอกไว้เลย มานี่หมู มานี่ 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 ไอ้หมูหาย What the fuck ทุกคน เฮ้ย หมูหาย ผมได้แค่หมูตัวเดียวเนี่ยทุกคน มานี่ มานี่ เออ หมูตัวนี้เชื่อฟังไว้เฮ้ย เอาหมูหาย ได้แค่หมูตัวเดียวอ่ะ ทำฟาร์มไม่ได้เด้อ มีแค่หมูตัวเดียวเนี่ย งั้นมานี่ เดี๋ยวตามหาหมูก่อน มานี่ มานี่ ลงไป โอเค ลืมไป โทษ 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 ลืม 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 เรียบร้อย ขังได้ตัวหนึ่ง แล้วก็ไปหาอีกตัวหนึ่งกันแป๊บนึง โอ้ย อี พี นี้จะทำได้ปะเนาะ เฮ้ย หมูไม่เกิดอ่ะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย เฮ้ย ไอ้ลองหาในป่าดิทุกคนเผื่อมันหนี เอาดิ มันอาจจะอยู่ในป่าก็ได้ ใครจะไปรู้ มันต้องอยู่แถวๆนี้ดิ ผมเจอมันอยู่อะ หรือว่ามันอยู่แถวๆนู้น เดี๋ยวดูก่อน ป่านี้มันคงหนีแล้วล่ะ เออ หมูหายเว้ย โอ้โห ตอนกลางคืนยากยาก เอา ไม่ยอมอ่ะ อี พี นี้ผมตั้งไล่ฟาร์มหมูอ่ะ ผมกล่าวไว้แล้วอ่ะ แต่หมูอยู่ไหนอ่ะ อ่ะ ไม่ฟาร์มหมูก็ ฟาร์มแกะแล้วกัน เออ ฟาร์มหมู หมูหายเว้ยเฮ้ย ช่างมันเถอะมาทำฟาร์มแกะต่อดีกว่าทุกคน ไปไปมาทำต่อดีกว่า แต่เมื่อกี้ผมยังเห็นอยู่เลย เอาเอากวนกวนละกวนละ วิ่งไม่ได้เฉยๆนะ โอเค มาทำต่อดีกว่า เราทุบตรงนี้ออก ปะโถเฮ้ยว่าจะทำฟาร์มอันนั้นน่ะ ฟาร์มหมู มีแค่หมูตัวเดียวมันหาย ไม่ใช่กลับไปแล้วเห็นไม่ไม่ไม่เอานา อันนี้คือกวนละ อันนี้คือกวนละจริง minecraft กวนกวนผมละ เออ พูดจริง ไม่ใช่ไปแล้วเจอหมูอีกตัวนึงไม่ใช่นะ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่ากวนแล้วนะ เออ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ต้องขยายปะเนี่ย สงสัยต้องขยายทุกคน ไป อ่ะ ขยาย ขยายมา มา ผมจะให้หมดเลย เออ ไม่เป็นไร ดีนะ ไม่เป็นหลุม โอเค ตรงนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้ง โอเค แล้วก็โยงมาเลย เอ้ย หมูหายจริงเว้ยทุกคน อะไรเนี่ย โห พอเวลาจะอัดคลิปกันหาย หายดีซะเหลือเกิน เออ เป็นไรเนี่ย เออ สั่งสั่ง โคตรเกลียด เออ อ่ะฮะ เดี๋ยวขอทำก่อนนะทุกคน แล้วก็อย่างนี้ โอเค แล้วก็รั้วมาติด รั้วมา โอเค เสร็จสิ้นแล้วก็ไปหาทำอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ต้องทำหรอกว่า เอาล้อ ล่อมาได้กัน ก็ได้มั้งตรงเนี้ย เออ ใช่ใช่ ตรงนี้ก็ล่อ ล่อมาก็ได้มั้ง ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง รั้วอะ เออ แต่ยังไงมันก็ต้องใส่อันนั้นนะ เออ ขนแกะนั่นน่ะ อันไหนนะที่เขาเรียกกันน่ะ เออ ผม ขนแกะเป็นพรมอ่ะ เออ นั่นแหละ ยังไงก็ต้องใส่ ไปดูดิทุกคน มันจะหายจริงเหรอ แต่ช่างเถอะ ไป ไปหาล่อแกะดีกว่า ยังไงก็อัดคลิปอยู่แล้ว ยังไงก็อัดคลิปละ อัด อัดเลย อัดเลย อ่ะ เดี๋ยวดูดิ เผื่อได้ เผื่อได้แกะอีกสองตัว เพราะว่าแกะผมจะเอาตรงเออคอกสีแดงนะมันเยอะดี ใช่ผมจะเอาตรงนั้นแหละ มามาเปลี่ยนสี เดี๋ยวนี้ก่อน เอ๊ะหมูหาย เอออย่าไปสนใจมันเลยงั้นอะ ปล่อยมันเถอะ อะไรวะ ผมทำหมูหายปะโถเอ้ยไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวไปเอาแกะก็ได้อะ ทำฟาร์มแกะก็ได้อ่ะวัน อี พี นี้ปะโถเอ้ย อี พี นี้กะว่าจะทำฟาร์มหมูแต่หมูหาย เออสงสัยมันไม่อยากโดนเป็นเบคอนหรอมั้ง ออกมาสักสองตัวพวกแก เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องออกแกไม่ต้องออกไม่ต้องออก มานี่ มานี่ แล้วก็เบียดกันเหมือนเดิมเดี๋ยวจะตีตัวหนึ่งค่อยมาไม่เป็นไร เออเข้ามา เบียดกันอยู่ได้ เออ มานี่ มานี่ เออ เออ เป็นไรเนี่ย เอาสีสีสีนี่นี่ว่ะ แล้วก็โอเค เหลือแค่สองสีเท่านั้นก็เสร็จละ อ่าเหลือแค่สองสี ใช่อ่าเดี๋ยวผมจะลองไปหาดูนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองไปหาเดินดูดีกว่า โอ้โถเอ้ยผมน่าจะปักไฟให้กว้างๆกว่านี้มันน่าจะได้เกิด เออหาแถวๆนี้ไม่น่าไม่น่าจะเจอหรอกมั้ง อยากทำฟาร์มหมูอ่ะ หมูหาย เออ กวนละอันนี้เขาเรียกว่ากวน ดูสิ ข้างบนนี้จะเจออะไรบ้างเนี่ย เจอแต่วัวโอ้ย ตาย ปิดคลิปเลยไหมเลยไหมทุกคนเพราะว่า โอ้ทุกคน วันนี้ผมขออภัยด้วยนะทุกคนวันนี้กะว่าจะทำฟาร์มหมูอ่ะเออ แต่ไม่ได้ตามที่คิด เอาจริงๆเว้ยทุกคนตอนอัดคลิปอ่ะคือมันเจออยู่เว้ยอีกตัวหนึ่งอ่ะแต่มันหายไปไหนไม่รู้ เออมันน่าจะหายไปแล้วล่ะ เออช่างมันเถอะปล่อยมันไปปลูกคืนดีกว่า งั้นก็ปิดคลิปกันเลยดีกว่าเนาะ ก็ก็ ไว้เจอกันใหม่ชีวิตนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายบ๊ายบายไปละ